ครับแม้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าวันนี้จะมีการผลักดันชาวกัมพูชาออกไปหรือไม่แต่ก็มีความเคลื่อนไหวหลายอย่างเกิดขึ้นที่บ้านหนองจานครับโดยล่าสุดนั้นก็นายวีระสมความคิดซึ่งเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาตลอดนะครับก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่และบอกว่าหลัง 18 นาฬิกาวันนี้หากไม่มีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้นตนเองก็จะดำเนินการร่วมกับชาวบ้านหนองจานขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่าแม่ทัพภาคที่ 1 ก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อเตรียมบัญชาการสถานการณ์ด้วยตนเองครับ ความเคลื่อนไหวที่บ้านหนองจานนะครับขณะนี้ก็เต็มไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนครับที่มาติดตามว่าวันนี้จะมีปฏิบัติการใดๆเกิดขึ้นหรือไม่หลังครบกำหนดเส้นตายให้กัมพูชาต้องขนคนของตัวเองที่เข้ามาปลูกบ้านในพื้นที่อธิปไตยของไทยออกไปนอกพื้นที่ตามที่ก่อนหน้านี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและก็เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ได้ขีดเส้นตายนะครับ โดยฝ่ายปกครองก็มีการนำป้ายขนาดใหญ่มาปิดประกาศให้ประชาชนรับทราบโดยใจความของป้ายระบุเป็นขั้นตอนเส้นตายบ้านหนองจานระบุนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยยืนยันให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ตามข้อตกลงเดิมซึ่งเป็นไปตามผลประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ครั้งล่าสุดที่เกาะกงเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ขณะเดียวกันจากการสังเกตนะครับพบว่าพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 เข้ามาในพื้นที่โดยได้เข้าไปยังจุดที่มีแสลนกั้นนะครับคาดว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมตามกำหนดการที่กองกำลังบุรพาจะเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วซึ่งก่อนหน้านี้มีการแจ้งให้ทหารกัมพูชาทราบเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและหวังว่ากัมพูชาจะให้ความร่วมมือตามข้อตกลงของ JBC แต่ก็มีหนังสือจากกัมพูชากลับมานะครับไม่ให้ความร่วมมือแต่อย่างไรก็ตามฝ่ายไทยนะครับมีรายงานว่าวันนี้ก็จะเดินหน้าเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่ของฝั่งไทยนอกจากนี้นะครับล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวของนายวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันที่เข้ามาในพื้นที่ระบุว่าวันนี้เดินทางเข้ามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และจะไม่ขัดขวางการปฏิบัติการใดๆของเจ้าหน้าที่แต่หากหลัง 18 นาฬิกาไม่มีการดำเนินการใดๆตนเองมองว่าปัญหาการลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยบ้านหนองจานเกิดขึ้นยืดเยื้อตั้งแต่ปี 2553 จนทำให้ตนเองถูกจับในพื้นที่แผ่นดินไทยไปติดคุกที่กัมพูชาดังนั้นวันนี้หากไม่เกิดอะไรขึ้นหากจากนี้ไปตนเองร่วมกับชาวบ้านหนองจานดำเนินการในการทวงคืนอธิปไตยก็ขอให้เจ้าหน้าที่อย่าขัดขวางการดำเนินการของตนเองเช่นกัน
ตั้งแต่6 โมงเย็น ของวันนี้เป็นต้นไป ถ้าหากยังไม่มีการ ผลักดัน เขมรออกจากบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว คราวนี้อย่ามาห้ามนะครับ อย่ามาขัดขวาง ชาวบ้านหนองจานกับผมนะครับ วันที่ผมนัด ที่จะเข้าพื้นที่เอง นะครับ ทางการซึ่งไม่ทำหน้าที่ก็อย่ามาขัดขวาง แต่ในวันนี้ผมไม่ยุ่ง ผมไม่ขัดขวาง การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด นอกจากไม่ขัดขวางแล้ว ผมกับชาวบ้านหนองจานทุกคนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับ ในวันนี้เราให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ให้ทำหน้าที่
ในส่วนความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งนะครับที่บ้านหนองยาแก้วพบว่ากลุ่มประชาชนชาวกัมพูชาประมาณ 30-40 คน เริ่มเดินทางมารวมตัวอยู่บริเวณใกล้แนวรั้วลวดหนามลักษณะรอดูสถานการณ์บางส่วนก็ถือกล้องโทรศัพท์ถ่ายภาพพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของตนเองขณะที่ฝั่งไทยยังคงมีเจ้าหน้าที่ทหารของกองกำลังบุรพาประจำจุดคอยสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีรายงานว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่สนับสนุนโดยกันจอมพลังนะครับถูกส่งจากท่าเรือแหลมฉบังเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วแล้วแต่จะนำไปใช้ในพื้นที่ใดก็ยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับทั้งนี้ท่ามกลางการจับตาของทุกฝ่ายว่าภายใต้เส้นตาย 10 ตุลาคมวันนี้จะมีการปฏิบัติการใดๆเกิดขึ้นหรือไม่มีรายงานว่าพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่นะครับเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและพร้อมบัญชาการสถานการณ์ด้วยตนเองหากเกิดการสร้างสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้น กองทัพภาคที่1นะครับก็ประกาศว่าจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับเมื่อเห็นว่าได้เปรียบกับการลุกล้ำอธิปไตยของไทยดังนั้นวันนี้นะครับจะมีการดำเนินการหรือไม่ก็คงต้องติดตามกันต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์จากบ่ายไปถึงช่วงค่ำซึ่งปกติแล้วจะมีการขนคนมาเพิ่มในฝั่งกัมพูชานั้นก็ต้องรอดูครับว่าจะมีสถานการณ์พลิกผันไปอย่างไรขณะเดียวกันวันนี้ครับมีรายงานอีกด้านหนึ่งว่าคณะผู้สังเกตการณ์หรือ IoT ก็จะมาลงพื้นที่ที่นี่ด้วยครับ